ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัย สวัสดีค่ะกี้จากเพจ paseelurka ค่ะ ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยจะเอาเรื่องอื่นมาคุยไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องของโควิด ซึ่งการระบาดรอบนี้นี่บอกเลยว่าติดจริงหนักจริง อาจจะทำให้ใครหลายๆคนกำลังกังวลอยู่ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดฉันติดขึ้นมาเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ใครจะเป็นคนจ่าย หมดกังวลกับปัญหานี้ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเป็นคนไทย ดังนั้นค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น รัฐบาลจะเป็นคนจ่ายให้เราค่ะ ปรบมือ และสำหรับคนอย่างเราๆที่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ไม่กังวล ไม่เครียด แล้วก็ไม่แพนิค ก็อยากจะมีกรมธรรม์โควิดไว้สักฉบับให้อุ่นใจใช่ไหมคะ วันนี้กี้ก็เลยจะมาเล่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีของเจ้ากรมธรรม์โควิดฉบับนี้กันค่ะ กรณีแรกนะคะ ถ้าเราเป็นนายจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัท แล้วอยากจะซื้อประกันภัยโควิดให้กับพนักงาน เราสามารถนำตัวค่าเบี้ยประกันภัยตัวนี้ค่ะ มาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ แต่ขอติดเงื่อนไขสองอย่างค่ะ เงื่อนไขแรกก็คือกรมธรรม์นี้เราจะต้องซื้อให้กับทุกคนในบริษัทไม่เลือกไม่จิ้มว่าซื้อให้คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ กรณีที่สองเราควรจะมีลายลักษณ์อักษรนิดนึง จะเป็นระเบียบบริษัทระเบียบสวัสดิการหรือว่าเป็นเมโมการประชุมใดๆก็ตามนะคะ เพื่อให้รู้ว่ากรมธรรม์นี้เนี่ยมีความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เพียงแค่มีสองอย่างนี้ค่ะ ค่าเบี้ยประกันภัยของโควิดเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ค่ะ พอเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทก็จะทำให้มีกำไรลดลง แล้วเราก็จะเสียภาษีลดลง ถูกไหมคะ กรณีที่สอง ถ้าเราเป็นผู้ซึ่งต้องซื้อกรมธรรม์ฉบับนี้เอง เป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้มีเจ้านายออกให้ ทำงานฟรีแลนซ์เป็นพ่อค้าแม่ค้า รู้ไหมคะว่าเบี้ยประกันโควิดก็สามารถนำมาเป็นค่าลดหย่อนภาษีตอนปลายปีได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่ากรมธรรม์ที่เราซื้อเนี่ยจะต้องเป็นออปชั่นที่มีค่ารักษาพยาบาลค่ะ และเมื่อค่าลดหย่อนของเราเพิ่มขึ้น รายได้สุทธิของเราก็จะน้อยลง ดังนั้นตอนปลายปีเราก็จะเสียภาษีน้อยลงถูกไหมคะ ปรบมือ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ จากเจ้ากรมธรรม์โควิดฉบับนี้ค่ะ เอาเถอะค่ะ อย่างน้อยๆมันก็มาช่วยให้เราลดภาษีได้บ้างอะไรบ้างถูกไหมคะ สุดท้ายนี้กี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็ตัวเองให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ฉีดมันทุกอย่าง